สวัสดีชาวราศีสิงห์ทุกคนทุกท่านค่ะคลิปวิดีโอนี้เป็นการทำนายดวงความรักความสัมพันธ์ชาวราศีสิงห์ในช่วงเดือนพฤศจิกายน เรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะช่อง channel อาจารย์ปัดดูดวงไพ่ทาโร่ค่ะช่องนี้ทำให้ทุกคนทุกท่านได้รู้สึกเหมือนดูดวงเป็นการส่วนตัวเพราะเราจะนำคำถามยอดฮิตมาตอบให้กับทุกคนทุกท่านด้วยเดี๋ยวเรามาดูค่ะว่านะคะพลังงานไพ่ใบแรกของชาวราศีสิงห์ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้พลังงานไพ่ของคุณจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะพลังงานไพ่ของคุณค่ะเป็นพลังงานไพ่ของหกคทาหกคทาแปลว่านะคะคุณต้องการขอโอกาสจากใครมีใครมาขอโอกาสจากคุณมีใครกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ซึ่งตามพลังงานไพ่ใบแรกในตรงนี้นะนะใครชาวราศีสิงห์ที่เข้ามาเห็นคลิปวิดีโอนี้ก็ขอให้ positive คิดบวกนะเรื่องดีๆขอให้เก็บเอาไว้ค่ะถ้าไม่ดีนะคะก็ขอให้ข้ามมันไปหรือว่านำไปวางแผนระมัดระวังในเรื่องของการขอลดความในเรื่องของการลดความเสี่ยงนะคะ สำหรับใครที่สนใจดูดวงเป็นการส่วนตัวก็แอดไลน์ pathora เก้าสิบเก้า นะ เรื่องราวความรักของชาวราศีสิงห์ในเดือนพฤศจิกายนพลังงานไพ่ใบแรกของคุณเป็นหกคทาเป็นพลังงานไพ่ในลักษณะของการขอโอกาสคุณต้องการขอโอกาสจากใครมีใครมาขอโอกาสจากคุณหรือมีใครกลับมาในความสัมพันธ์แบบนี้ก็ได้ด้วยพลังงานไพ่ของหกคทาบ่งบอกถึงการที่คุณได้ผ่านเรื่องราวที่มันค่อนข้างจะนะยากลำบากนะเหนื่อยกายเหนื่อยใจเรียบร้อยแล้วตอนนี้คุณผ่านเรื่องราวมาได้ตรงจุดหนึ่งแล้วมันอาจจะแปลว่าคุณน่าจะ move on จากใครสักคนหนึ่งมาได้จุดจุดหนึ่งแล้วเขาเองก็กลับมาทำให้คุณมีความรู้สึกสะกิดอกสะกิดใจแบบนี้ก็ได้ด้วยนะชาวราศีสิงห์นะเดี๋ยวเรามาดูค่ะว่าพลังงานไพ่เพิ่มเติมมาบอกอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีสิงห์ในช่วงเดือนนะคะพฤศจิกายนนี้พลังงานไพ่ใบแรกของคุณค่ะเป็นไพ่ของสองดาบสองดาบเป็นพลังงานไพ่ของการตัดสินใจการเลือกใครคนใดคนหนึ่งค่ะไพ่เป็น Lover ชาวราศีเมถุนหรือคนเกิดในเดือนนั้นนะคะพลังงานไพ่เป็นเด็กถือกระทาค่ะเกี่ยวข้องกับต่างวัยเกี่ยวข้องกับชาวราศีสิงห์นะคะพลังงานไพ่เป็นสี่เหรียญค่ะสี่เหรียญเป็นพลังงานของความที่ตัวคุณอยู่ในสถานการณ์ของการ save ตัวเองอยู่เงียบๆอยู่เหงาๆนะคะพลังงานไพ่เป็น Justice ค่ะ Justice บอกถึงนะสามคนสามความ Justice เนี่ยนะคะมันแปลว่าคุณไปเกี่ยวข้องคนมีพันธะก็ได้สามคนสามความปัญหาด้านความขัดแย้งถูกยุยงตะแคงรั่วนะคะโมเมนต์แบบนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกัน Justice คือชาวราศีตุลหรือคนเกิดในเดือนนั้น Justice เป็นผลในลักษณะคือเกี่ยวข้องกับนะเอกสารนะฟ้องร้องหรือใบหย่าซึ่งถ้าห้าใบนี้ออกมาบอกอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ชาวราศีสิงห์เองอยู่ในภาวะของการที่ตัวคุณเองกำลังต้องการขอโอกาสจากใครหรือมีใครกลับมาขอโอกาสมีความสัมพันธ์กับคุณแต่ตัวเองเนี่ยตัวคุณเองอาจจะอยู่ในภาวะของคนที่กำลังคิดว่าจะเอายังไงดีในการพัฒนาความสัมพันธ์กับเขาเพราะว่า ตรงนี้คุณก็กลัวว่าคุณจะกลับไปเจอความไม่ยุติธรรมกับตัวเอง หรือกลับเข้าไปเกี่ยวข้องกับคนมีพันธะ หรือคุณจะไปแบบไหนดีให้มันรู้สึกว่านะคะสามารถนะคะถูกต้องแล้วดีที่สุดนะคะคือพูดง่ายๆคือ ถ้าจะต้องกลับไปในความสัมพันธ์ฉันต้องเป็นคนที่ถูกต้องและชัดเจน หรือฉันจะเอายังไงดีกับความสัมพันธ์ที่ฉันต้องเดินหน้าต่อไป กับคนที่เขาดูจะมีพันธะก็ได้ หรือในความสัมพันธ์นี้ฉันกลัวว่ามันจะกลับไปแล้วมันไม่โอเคกับตัวเองแบบนี้ก็ได้ และนี่คือพลังงานด้านการตัดสินใจและ lover ค่ะ ส่งผลในลักษณะที่ว่าคุณมีความรู้สึกคนนี้คือฟ้าส่งมาพรหมลิขิตส่งมาทำให้คุณและเขาต้องมาเจอกัน ในลักษณะของความเป็นคู่วิบากกรรมกันแบบนี้ได้ด้วยนะคะควีนถือถ้วยค่ะ ควีนถือถ้วยคือคุณต้องการให้ใครกลับมามีใครกลับมานะคะไปไหว้พระขอพรให้เขากลับมาก็ได้ หรือตั้งคำถามในลักษณะว่านะคะต้องการเอ่อเขาเรียกว่ามีใครกลับมาในความสัมพันธ์ The Magician ค่ะคุณการคุณต้องการหาวิธีการนะคะหรือหนทางวิธีการแก้ไขหรือหนทาง การแก้ไขห้าดาบค่ะห้าดาบแปลว่านิ่งเงียบเย็นชาขัดแย้งเลิกลามันแปลว่าคุณเองอาจจะเดินออกมาจากเขาหรือเขาอาจจะเดินออกมาจากคุณแบบนี้ก็ได้ด้วย และพลังงานไพ่ค่ะเกี่ยวข้องกับชาวราศีพฤษภนะหรือชาวราศีกันไพ่เป็นไฮโรแฟนต์ต่างวัยต่างชาติต่างศาสนานะผู้หลักผู้ใหญ่ศีลสมาธิปัญญาไพ่เป็น Death ค่ะ Death คือความเครียดความคิดมากการรอคอย ชาวราศีสิงห์ไม่ได้สามารถเอาใครสักคนหนึ่งออกจากสมองได้ด้วยนะรอเวลารอวาระรอโอกาสกับการที่คุณจะต้องนะคะเคลียร์เรื่องความคิดความรู้สึกของตัวเอง ส่วนหนึ่งอาจจะมีบทบาทจากผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาเป็นตัวแปรนะคะเหตุผลว่าไพ่สองใบนี้ขึ้นคู่กันสองค่ะมันเป็นเรื่องของความยุติธรรมความถูกต้องตามศีลธรรมจรรยาแบบนี้ก็ได้ด้วย แล้วในการเนี่ยเห็นไหมมันเป็นขึ้นไพ่ในลักษณะคือมันเป็นการจากลา หรือการหาวิธีการแก้ไขในการจากลานี้เพื่อให้คนคนหนึ่งกลับมาแบบถูกต้อง ซึ่งมันเป็นเรื่องของการรอระยะเวลาไหนดูความคิดความรู้สึกสิ ความคิดความรู้สึกของชาวราศีสิงห์คุณได้ไพ่หกถ้วยเหมือนไพ่ Lover ไหมที่บัตรบอกเมื่อกี้นี้มันเป็นพลังงานของความตัดไม่ได้ขาไม่ขาดนะคะพลังงานของ Devil ค่ะมันมีความตัดไม่ได้ขาไม่ขาดแต่ Devil ก็บ่งบอกถึงความเป็นวิบากกรรมความรักนะความที่มีเขาเรียกว่านะเสน่หานะคะพลังงานบ่งบอกถึงสองเหรียญความไปไปกับกับอุปถัมภ์ช่วยเหลือคุณกับเขาน่าจะเป็นคนที่นะคะตัดไม่ได้ขายไม่ขาดกันในความสัมพันธ์มีความเป็นหกถ้วยกันด้วยหกถ้วยคือมันมีผลมาจากอดีตชาติมีผลในลักษณะคือผู้หลักผู้ใหญ่ครอบครัวทำให้คุณและเขายังวนเวียนด้วยความที่มีวิบากกรรมต่อกันมี Devil นำทางก็คือมีความเป็นวิบากกรรมมีความเสน่หาต่อกันแล้วสิ่งที่คุณกำลังรู้สึกในตอนนี้เวลานี้บัดว่านะชาวราศีสิงห์เองน่าจะอยู่ในภาวะของคนที่ ใช้เวลาในการคิดทบทวนอะไรหลายๆอย่างมากมายเลยทีเดียวแล้วเวลค่ะเข้ามาในเรื่องของโชคชะตาและพรหมลิขิตนั่นหมายความว่าชาวราศีสิงห์เองอยู่ดีๆในช่วงเดือนพฤศจิกายนทำให้คุณมีความรู้สึกแบบอยากกลับไปขอโอกาสจากใครหรือมีใครขอกลับมาขอโอกาสจากคุณแล้วคนคนนั้นอยู่ในภาวะที่คุณไม่เคยเอาเขาออกจากสมองได้เลยอาจจะรู้สึกวิบากกรรมกับคนนี้เจ็บซ้ำๆกับคนนี้นะคะแต่คุณนะคะเรียกง่ายๆว่านะคุณไม่ได้สามารถตัดใจหรือเอาเขาออกจากสมองได้อาจจะมีใครเข้ามาในชีวิตคุณมากมายอะไรใดๆก็ตามแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณมีความเชื่อนะคะว่าเขาคือ lover ของคุณเอาพูดง่ายๆเถอะนะคะก็คือ lover ของคุณอันนี้ปัดบอกเลยนะว่าในช่วงเดือนพฤศจิกายนของชาวราศีสิงห์คือก่อนหน้านี้ปัดบอกไปแล้วว่าชาวราศีสิงห์เนี่ยอยู่ในโมเมนต์ของคนที่กำลัง happy ในเรื่องของความรักเช่นเดียวกันอาจจะเป็นนะคะไตรมาสสุดท้ายของของปีที่อาจจะมีบางคนที่ค่อนข้างจะไม่ happy ไม่สมหวังนะแต่กลายเป็นว่าความไม่ happy ไม่สมหวังนั้นมันมีทั้งคนเก่ากลับมาแล้วมีคนใหม่ๆเข้ามาในความสัมพันธ์ด้วยเรียกว่าเป็นช่วงเวลาที่นะถ้ารู้สึกว่าความรักเราไม่ค่อยดีแต่ว่ามันไม่ค่อยดีเพราะว่าคนที่อยากได้มันไม่ได้ นะคนที่อยากได้มันไม่ได้แต่นะคะก็ไม่ใช่ว่าเป็นคนขาดความรักขนาดนั้นนะเนี่ยต้องต้องบอกชาวราศีสิงห์เป็นโมเมนต์แบบนี้ในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีสิงห์ในเดือนพฤศจิกายนค่ะนะคะชาวราศีสิงห์เป็นคนที่นะคะ มีความเขาเรียกว่าไม่ลงตัวไม่สมหวังในเรื่องของความรักนะมาตั้งแต่ช่วงปีก่อนๆนะมาปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้แหละถือว่าเป็นช่วงดวงขึ้นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์หลายคนค่ะนะเรียกว่ามีคู่มีแฟนไปแล้วตั้งแต่ตอนช่วงต้นปีนะคะชาวราศีสิงห์เองแม้จะ move on ไปในความสัมพันธ์อะไรอย่างไรก็ตามค่ะคุณจะมีภาวะของการที่รักใครคนใดคนหนึ่งคิดถึงใครคนใดคนหนึ่งและมีใครคนใดคนหนึ่งอยู่ในความคิดความรู้สึกอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นใครที่เข้ามาส่องในเรื่องของความคิดความรู้สึกชาวราศีสิงห์ในวันนี้นะ ถ้าคุณเป็นชาวสองคุณจะเห็นพลังงานได้ว่าชาวราศีสิงห์เองเนี่ยถ้าจะตัดสินใจเริ่มต้นพัฒนาความสัมพันธ์กับใครใหม่ๆก็ตามเขาจะมีสเปซมีกำแพงมีระยะใช้เวลาในการศึกษาดูใจต้องการคบตัวจริงเท่านั้นต้องเป็นตัวจริงต้องไม่ดิวรักซ้อนนะคะโมเมนต์แบบนี้เลยสองถ้าเขามีใครกลับมาในความสัมพันธ์คุณเป็นชาวสองนะถ้าเขามีใครกลับมาในความสัมพันธ์ไม่ใช่เขาไม่ให้โอกาส แต่ในการที่เขาให้โอกาสในความสัมพันธ์เขาก็ต้องการเหมือนที่ปัดบอกค่ะต้องความความถูกต้องถูกศีลธรรมกลับไปแล้วต้องดีกลับไปแล้วต้องชัดเจนคนคนเก่าๆของชาวราศีสิงห์เนี่ยบอกเลยนะว่าค่อนข้างเป็นอะไรที่ชาวราศีสิงห์ตัดไม่ได้ขาดไม่ขาดสักหน่อย นะมีความเป็นวิบากกรรมแล้วเป็นหกถ้วยต่อกันด้วยแล้วก็ไปไปกลับๆในความสัมพันธ์ด้วยซึ่งในที่นี้ชาวสองต้องทำใจอยู่เรื่องหนึ่งก็คือชาวราศีสิงห์กำลังมีใครกลับมาในความสัมพันธ์กับสองนะคะเขาค่อนข้างจะมีตัวเลือกในความสัมพันธ์ได้และสามชาวราศีสิงห์เองในเกณฑ์ดวงชะตาคุณต้องการขอโอกาสจากใครมีใครกลับมาขอโอกาสจากคุณและในทั้งนี้ทั้งนั้นคุณอยู่ในภาวะของคนที่คิดถึงใครคนใดคนหนึ่งค่อนข้างที่จะมากพอสมควรเลยทีเดียวและตัวคุณเองก็อยากจะกลับไปขอโอกาสในความสัมพันธ์นี้ก็ได้ด้วยถ้าเป็นชาวราศีสิงห์ที่เคยผิดพลาดมาก่อนคุณมีสิทธิ์กลับไปหาแฟนเก่าและพยายามกอบกู้แฟนเก่าให้เป็นคนที่นะคะชัดเจนลงตัวเป็นครอบครัวยอมจดทะเบียนสมรสยอมย้ายบ้านย้ายช่องมาอยู่ด้วยกันยอมทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้เขากลับมาในความสัมพันธ์เหมือนทบทวนแล้วเรียบร้อยนะจากนี้ไปจะอยู่ไปแบบว่าฉันจะต้องมีเธอนะเธอจะว่ายังไงฉันก็ต้องกลับไปแบบกอบกู้นะคะเพราะฉะนั้นใครที่เป็นชาวสองแล้วมีแฟนเก่าเป็นราศีสิงห์กลับมานะอันนี้บอกเลยว่ามีความเป็นไปได้ที่ตัวเขาเองพยายามอยากจะหาวิธีการแก้ไขอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งให้คนคนหนึ่งเนี่ยที่เลิกกันไปแล้วกลับมาในความสัมพันธ์ซึ่งในที่นี้ค่ะคุณน่าจะเจอในเรื่องของเดทเดทคือไพ่ของการเวลา และไพ่ของการรอเวลาและรอเวลานะคะพลังงานไพ่ที่ปัดเห็นในที่นี้เป็นไปได้ที่ชาวราศีสิงห์จะดิวกับชาวราศีมังกร ตุล เมถุน พฤษภ พิจิกนะคะอันนี้ตามไพ่ที่เห็นในที่นี้นะใครที่มีอิทธิพลและมีผลต่อนะคะชาวราศีสิงห์ในช่วงนะคะเดือนพฤศจิกายนนี้ค่อนข้างที่จะนะมากหน่อยนะคะเดี๋ยวจับไพ่เพิ่มเติมให้มีไพ่ของราศีมังกรมาจริงๆด้วยเห็นไหม <laughs> นะพลังงานไพ่ค่ะเป็นไพ่ของนะคะ ชาวราศีตุลมาจริงๆด้วยค่ะ และพลังงานไพ่ค่ะเป็นพลังงานไพ่ของ นะคะ ชาวราศีพฤษภอ่ะมาจริงๆด้วยเท่าที่พูดไปอ่ะเดี๋ยวดูเรื่องของตามวันเพิ่มเติมนะคะตามวันเพิ่มเติมค่ะว่าวันอะไรที่มีผลต่อชาวราศีพฤษภเนาะนะคะ พลังงานไพ่เป็นคนเกิดวันศุกร์ค่ะ แม่ นะคะไพ่เป็นคนเกิดวันพุธค่ะ และพลังงานไพ่ค่ะเป็นคนเกิดวันเสาร์นะคะที่จะมีผลในเรื่องของนะคะดราม่าความรักความสัมพันธ์แบบนี้กับชาวราศีสิงห์ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะเดี๋ยววันนี้ค่ะเราจะมาบอกในเรื่องของนะโค้ดความรักเทคนิคความรักกันด้วยเนาะว่าอยากให้ชาวราศีสิงห์ประสบความสำเร็จคือราศีสิงห์เนี่ยเป็นราศีที่มาดูดวงกับอาจารย์ปัดและค่อนข้างตั้งคำถามว่าอาจารย์เขาทำยังไงดียังรอคนเก่ายังลืมน้องเขาไม่ได้ยังรู้สึกว่าแม้ใครจะนะคะเข้ามาในความสัมพันธ์มากมายแต่ก็ยังมีความรู้สึกติดตรึงตราคนนี้นะคะอยู่ในหัวจิตหัวใจเหลือเกินเดี๋ยวดูพลังงานไพ่ห้าใบของเขาเพิ่มเติมสิว่าตอนนี้ความคิดความรู้สึกที่เขามีต่อคุณน่ะเป็นอย่างไรบ้างนะคะพลังงานไพ่ของเขาเป็นไพ่ หนึ่งถ้วยค่ะหนึ่งถ้วยเกี่ยวข้องกับต่างวัยก็ได้หนึ่งถ้วยเป็นพลังงานในลักษณะที่บอกถึงความรักความชอบความมี passion แต่คนที่คุณไปเจอในที่นี้อ่ะค่อนข้างจะเป็น queen ถือดาบนะชาวราศีตุลนะ queen ถือดาบบ่งบอกคือมินิสัยคือขี้โมโหเอาแต่ใจอยากเคลียร์อยาก fight อยากชัดเจนเป็นพ่อไม้แม่ไม้ก็ได้แล้วรวมถึงค่ะเขาเป็นคนค่อนข้างที่จะเด็ดขาดถ้าเป็นผู้ชายจะเจอผู้หญิงเจ้าอารมณ์และเด็ดขาดถ้าเป็นผู้หญิงจะเจอผู้ชายที่เป็นพ่อไม้และค่อนข้างจะมีนิสัยที่ชอบควบคุม control สักหน่อยนะคะซึ่งในเรื่องราวเนี่ยความคิดความรู้สึกที่เขามองชาวราศีสิงห์เองเขาอาจจะมองว่าชาวราศีสิงห์เป็นคนที่ขี้หึงก็ได้นะขี้หึงขี้หวงขี้ควบคุม control แบบนี้ก็ได้นะแต่ถามว่าเขามี passion เขามีความชอบไหมมีไม่ใช่ไม่มีนะคะพลังงานไพ่ของคุณเป็นสิบคทาเอ่อของเขาเป็นสิบคทาค่ะคุณกับเขาน่าจะไม่ได้พูดไม่ได้คุยน่าจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่บล็อกความสัมพันธ์กันเอาไว้ ตัวเขาเองยังมีไพ่ของพลังงานของความเป็น The Fool เราเป็นเพื่อนกันได้เราคุยกันได้บ้างแต่ถึงขนาดขั้นที่ว่าจะคาดหวังว่าเขาจะสนิทแนบแน่นเลยทีเดียวกับตัวคุณเนี่ย The Fool ยังทำงานอยู่ในพลังงานไพ่ของเขาแสดงว่าตัวเขาเองเนี่ยยังมีความเป็น The Fool อยู่นะคะทีนี้เราดูไพ่เพิ่มเติมค่ะไพ่ของเขามีไพ่หนึ่งคทาเขามีพลังงานไพ่ในการตัดสินใจและการเริ่มต้นดูซิว่านะคะผลของเขาที่มีต่อคุณนะคะในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ค่ะ The Moon The Moon คือรักซ้อนคือความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนคือความคิดความเครียดหรือการหล่อนะคะชาวราศีมีนหรือคนเกิดในเดือนนั้น The Moon เป็นพลังงานไพ่คือ เขามีความคิดเรื่องของคุณอยู่ในสมองไหมมีนะที่ปัดบอกเมื่อกี้เดี๋ยวดูซิว่าห้าใบเนี่ยเขาคิดเรื่องอะไรเกี่ยวกับคุณ The Moon คือระหว่างคุณกับเขาอาจจะดิวมาด้วยความไม่ชัดเจนแต่ถามว่าเขาลืมคุณไปจากสมองเลยสักทีเดียวไหมไม่นะ The Moon ผมส่งผลในลักษณะคือเขาเริ่มมีความคิดเกี่ยวกับเรื่องของคุณไพ่ของเขามีเด็กถือเหรียญค่ะเกี่ยวข้องกับการกลับมาเด็กถือเหรียญจะตั้งคำถามอยู่แล้วค่ะว่ามีใครกลับมาในความสัมพันธ์คุณต้องการให้ใครกลับมานะคะหรือเขาต้องการกลับไปในความสัมพันธ์กับใครไพ่เป็น Hermit ค่ะเกี่ยวข้องกับต่างวัยต่างชาติต่างศาสนาคนมี space มีกำแพง นะคะซึ่ง Hermit เป็นตกต้องชาวราศีกันย์หรือคนเกิดในเดือนนั้นก็ได้บ่งบอกถึงเกณฑ์การกลับมากับใครคนใดคนหนึ่งที่มีเกณฑ์ของความห่างเหินและเลี่ยงแยบหายกันไป นะพลังงานไพ่เขาเป็น จี เอ็ม เอช ค่ะเห็นไหม ในความไม่ชัดเจนแต่ว่ายังมีพลังงานของความดีต่อใจค่อนข้างมากและถ้าการกลับมาในความสัมพันธ์ในครั้งนี้เนี่ยมีความเป็นไปได้ที่เขาจะมี The Empress ใครก็ตามที่มีแฟนเก่ากลับมาระวังนะเขากลับมาในที่นี้เขาอาจจะมีเจตนาถึงขนาดขั้นนะคะรวบตึงคุณก็ได้ค่ะว่ารวบตึงคืออะไรทำให้คุณท้องทำให้คุณผูกมัดทำให้คุณปฏิเสธความสัมพันธ์ได้ยากแบบนี้นะนะชาวราศีสิงห์นะและไพ่เป็นเจ็ดถ้วยค่ะเจ็ดถ้วยคือวิบากกรรมความรักความเครียดความคิดมากตัวเลือกในความสัมพันธ์หรือสนามออดิชั่นปัดบอกเลยนะว่าคุณกับเขายังมีความเป็นวิบากกรรมต่อกันนี่ไพ่ของคุณนี่ไพ่ของเขา เขามีความคิดถึงกับคุณเนี่ยดีไหมดีนะสำหรับปัดปัดมอง อาจจะไม่ชอบเรื่องนิสัยส่วนตัวของคุณเท่านั้นเอง เพราะว่าคุณมีความเป็น นะคะควีนถือดาบและมากไปกว่านั้นค่ะและด้วยตัวเขาเองก็อาจจะมีความเป็น The Fool ด้วยอยู่ในพลังงานไพ่แต่ในการตัดสินใจมากลับมาในความสัมพันธ์ของเขาในที่นี้มันอาจจะเกิดขึ้นที่คุณและเขาอยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน หรือเขาเองก็ค่อนข้างจะเป็นคนคิดมากหรือมีตัวเลือก แต่ในขณะที่เขาหายไปแล้วเขากลับมา หรือประเด็นปัญหาที่คุณและเขามีต่อกันนะคะ ในขณะที่เขากลับมาในความสัมพันธ์สิ่งที่คุณเห็นในที่นี้นะ เขาเองกำลังมีเจตนาในการกลับมาที่ค่อนข้างที่จะดีพอสมควรเลยทีเดียวนะคะ ทีนี้เรามาดูไพ่บทสรุปกันค่ะว่าไพ่บทสรุปบอกอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีสิงห์นะคะในช่วงเดือนนะคะ พฤศจิกายน คนที่คุณรู้สึกว่าคิดถึงคิดถึงคิดถึงมากคิดถึงระดับสิบ plus คนนี้นะคะบทสรุปแล้วเขาจะมีเกณฑ์ของการที่จะกลับมากับมีเกณฑ์ที่จะกลับมาในความสัมพันธ์หรือหรือตัวคุณคิดถึงเขามากจนถึงอยากจะกลับไปในความสัมพันธ์ หรือพยายามที่จะให้เขาปลดบล็อก พยายามติดต่อเขาพยายามกอบกู้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขา พลังงานไพ่ในเรื่องนี้นะคะ มันเป็นหนึ่งดาบ หนึ่งดาบเป็นพลังงานไพ่ของการตัดสินใจ พลังงานไพ่ของความขัดแย้ง พลังงานไพ่ของการเลือกใครคนใดคนหนึ่ง ไพ่เป็น Hanged Man ค่ะ คุณอยู่ในภาวะของความ Hanged Man อันนี้ปัดเข้าใจนะนะอดทนรอคอยรอใครคนใดคนหนึ่ง ความคิดความเครียดแอบส่องแอบดู ซึ่งสองถ้วยอยู่ในพลังงานที่คุณอยู่ในภาวะของความคิดถึงและรอคอยคนคนนี้ให้พลังงานความเป็นสองถ้วย จะตกต้องความต่างวัยสักหน่อย จะตกต้องในลักษณะที่ปัดบอกคุณไปตั้งแต่ตอนแรกค่ะ คุณคุณจะเป็นคนยังไงก็ตามนะ แต่คุณจะจริงใจกับคนคนนี้มากๆนะคะ และ The Star บอกว่าอดทนรอคอยรอข่าวสารรอคำตอบรอการ balance ความสัมพันธ์รอการปรับความเข้าใจนะคะ ซึ่งตัวคุณเองเนี่ยก็อยู่ในภาวะของการรอจริงๆนะคะ และคิดถึงเขาจริงๆนะคะ ซึ่งพลังงานไพ่ในที่นี้ค่ะนะคะอีกใบหนึ่งค่ะขึ้นมาเป็นพลังงานไพ่ของโห The Strength ค่ะ The Strength คือความไปไปกับกับอีโก้ควบคุม control คุณน่าจะรู้ว่าเขาเป็นคนมีอีโก้หรือตัวคุณเองก็มีอีโก้ที่จะไม่ง้อเขาละ อยากจะตัดใจตัดความสัมพันธ์ อยากจะแบบทำยังไงใด ๆ ก็ได้ให้เรื่องราวความสัมพันธ์นี้มันหยุดไปไปกับกับเพราะปัดบอกแล้วว่า ในการกลับมาในความสัมพันธ์มันต้องอยู่บนความถูกต้องชัดเจนนะมีศีลธรรม ผู้หลักผู้ใหญ่รับรู้ผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนไม่ข้ามหน้าข้ามตา ไม่ทำให้รู้สึกว่าความรักของเราเนี่ยมันอยู่บนความที่เขาเรียกว่าอะไรนะ ไปไปกับกับ อีกนะคะ ซึ่งในที่นี้ชาวราศีสิงห์คุณเป็นคนที่นะคะอยู่ในพื้นเรือนชะตาของความที่เขาเรียกว่าถ้ารักใครก็รักยากรักแล้วก็รักเลย ถ้าเลิกแล้วก็รอเก่ง นะคะจะชอบคนรักคนโดยที่ไม่มีเหตุผลอะไรใดๆก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันถ้าเรารักเราชอบเอาพูดง่ายๆแต่ต้องระมัดระวังเรื่องของอีโก้ถ้าคุณดีลกับชาวราศีมังกรระวังเรื่องอีโก้เยอะมากถ้าคุณดีลกับชาวราศีพฤษภคุณต้องระมัดระวังในเรื่องของคำพูดนะถ้าคุณดีลกับชาวราศีกันนะคะต่างฝ่ายต่างมีความยิบย่อยความขี้หึงความเจ้าชู้พอๆกันอันนี้ต้อง balance กันดีๆถ้าคุณกำลังดีลอยู่กับชาวราศีมีนชาวราศีมีนมีพลังงานในลักษณะทำให้ชาวราศีสิงห์เนี่ยรู้สึกว่าสบายสบาย สบายสบายจนทำให้ความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันแปลว่าคุณจะทำอะไรก็ได้นะแล้ววันใดวันหนึ่งที่ชาวราศีมีนเนี่ยหันหลังให้ความสัมพันธ์ปุ๊บคุณรู้สึกตกใจในสิ่งที่เขารู้สึกทันทีสิ่งที่เขาทำทันทีเพราะฉะนั้นโค้ดความรักหรือเทคนิคความรักความสมหวังของชาวราศีสิงห์สิ่งที่ปัจจัยให้คุณพึงระมัดระวังก็คือในเรื่องของความมั่นใจมากเกินไป ความมั่นใจจนมากเกินไปควบคุม control มากเกินไปขี้หึงมากเกินไปหรือนะคะแสดงความรักจนมากเกินไปทำให้นะคะชาวราศีสิงห์มีปัญหาในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะบางทีการที่เราอยากให้ใครนะคะกลับมารักเราวิ่งตามเราและสนใจในความรักความสัมพันธ์นะคะของเรามากยิ่งขึ้นบางทีชาวราศีสิงห์เป็นคนที่มีเสน่ห์อยู่แล้วในเรื่องอะไรรู้ไหม คือราศีสิงห์เนี่ยเวลาใครมองมาเนี่ยจะมองในเรื่องของความมีเสน่ห์ เอาถ้าถ้าไม่อิงเรื่องร่างหน้ารูปร่างหน้าตานะความสิบแปดบวกเนี่ยตรึงตาตรึงใจมาก่อนแน่นอนนะกับสองค่ะเรื่องบุคลิกความเป็นแบบผู้นำความเป็นผู้หญิงเก่งความเป็นผู้ชายกล้าหาญอันนี้ดึงดูดชาวราศีสิงห์อยู่แล้วนะคะและ passion อื่นๆที่เกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขาเนี่ยนะคะพยายามทำให้มันมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเขาจะหวั่นไหวกับเราได้ในสามวินะชาวราศีสิงห์แทบจะไม่ต้องทำอะไรมากนะจ้องตาแค่สามวิก็พอแล้วนะอีกฝ่ายหนึ่งก็จะละลายแล้วนะจ๊ะนะคะนี่คือนะคะโค้ดความรักหรือเทคนิคความรักที่ชาวราศีราศีสิงห์นะสามารถนำไปใช้ได้อันนี้ลองดูนะคะและมากไปกว่านั้นค่ะเดี๋ยวเรานะคะมาดูว่านะคะ เนื้อคู่ของชาวราศีสิงห์นะคะที่จะเข้ามานะคะในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะชาวราศีสิงห์ที่จะมีเนื้อคู่หรือมีใครที่เข้ามาในความสัมพันธ์และส่งผลในลักษณะของคนที่จะนะไปในความสัมพันธ์กับคุณได้ค่ะพลังงานไพ่ในช่วงเดือนพฤศจิกาเอ่อในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ชาวราศีสิงห์มีดิวแน่นอนค่ะกับชาวราศีมีนนะคะชาวราศี โอ้ยมันจะติดติดกันหน่อยนะไพ่นี่นะคะชาวราศีเมถุนค่ะนะคะพลังงานไพ่เป็นชาวราศีเมถุนและชาวราศีพิจิกค่ะนะคะใครที่มีชาวราศีมีนชาวราศีเมถุนชาวราศีพิจิกเข้ามาในความสัมพันธ์และสนใจดูดวงเป็นการส่วนตัวก็ add ไลน์ pathora เก้าสิบเก้าได้นะเพิ่มเติมค่ะจะเป็นคนเกิดวันจันทร์ก็ได้นะคะคนเกิดวันอังคารก็ได้นะคะและพลังงานไพ่ก็จะเป็นคนเกิดวัน พุธกลางคืนอ่ะดูซิถ้ามี moment เข้ามาในเดือนพฤศจิกายนนี้ในราสามราศีนี้หรือสามวันนี้สนใจดูดวงเป็นการส่วนตัวในเรื่องของความรักเนื้อคู่คู่ครองของคนที่จะกำลังเข้ามานะแนะนำ add ไลน์ดูดวงเป็นการส่วนตัวปัดดูดวงตามวันเดือนปีเกิดประกอบไพ่ทาโร่วันเดือนปีเกิดเนี่ยจะบอกได้ว่าคุณเป็นเนื้อคู่กันหรือไม่เป็นเนื้อคู่กันแบบไหนนะคะคนที่เข้ามาอยู่ในพื้นเรือนชะตาของความเป็นเนื้อคู่หรือเปล่าอายุคุณในปัจจุบันตกต้องในความเป็นเนื้อคู่ไหมเข้าใจในดวงตัวเองเข้าใจในดวงความรักของตัวเองจะเดินกับมันให้ถูกที่ถูกทางถูกเวลาแถม save ตัวเองได้มากขึ้นเพื่อไม่เพิ่มสถิติความล้มเหลวเรื่องของความรักความสัมพันธ์นั่นเองนะคะและในที่นี้นะคะ ในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีสิงห์ในเดือนพฤศจิกายนคุณอยู่ในภาวะของความคิดถึงอยากกอบกู้หรือมีใครกลับมาในความสัมพันธ์และโมเมนต์คุณต้องการนะคะที่จะไปต่อในความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างชัดเจนถูกต้องตามศีลธรรมและสามารถ commitment ได้และใครที่เป็นชาวราศีสิงห์ที่สนใจดูดวงเป็นการส่วนตัวต้องมาตั้งคำถามแน่นอนว่าอาจารย์คะคนนี้เป็นเนื้อคู่หรือไม่ นะคะไม่ชัดเจนแบบนี้จะประสบความสำเร็จหรือเปล่าเขากลับมาแบบนี้เป็นเนื้อคู่กันไหมจะพัฒนาความสัมพันธ์ได้ไหมนะคะเขามีเจตนามีความคิดอย่างไรการตัดสินใจของเราในที่นี้จะผิดพลาดไหมนะก็แนะนำว่านะคะดูดวงส่วนตัวนะคะแล้วในไพ่ของปัดในวันนี้ยังบ่งบอกถึงชาวราศีสิงห์ยังอยู่ในภาวะของการอดทนรอคอยคนคนหนึ่งที่รักมากตราตรึงมากแอบส่องแอบดูเขารอว่าวันใดวันหนึ่งเราจะได้คุยกันได้สื่อสารกันคุณมีเรื่องของความรู้สึกเยอะแยะมากมายอยากจะเคลียร์อยากจะทำให้เขานะ The Strength ค่ะหวนกลับมาในความสัมพันธ์แต่ตัวคุณเองก็มีอีโก้และเขาเองก็มีอีโก้แบบนี้ด้วยก็ได้นะหรือในที่นี้อย่างที่ปัดบอกไป เขาเองอยู่ในภาวะของคนที่อาจจะแบบว่าบล็อกคุณไว้เพราะเขาไปดูฟูอยู่แต่ไม่ใช่ว่าเขาจะไม่กลับมาแล้วเขาจะกลับมาแต่ในขณะที่เขากลับมาในที่นี้ค่ะบ่งบอกถึงความที่นะคะตัวเขาเองมีเจตนาดีในการกลับมาทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะแนะนำว่าดูดวงเป็นการส่วนตัวช่วยคุณในเรื่องของการตัดสินใจได้อันเกี่ยวข้องกับความเป็นคู่วิบากกรรมความรักของคุณคนนี้บอกแล้วว่าคนคนนี้นะคะส่งผลในลักษณะคือไปไปกลับกลับมาแล้วหลายรอบแม้ว่าจะรู้สึกนะคะผิดหวังเสียใจแต่เขาก็ยังกลับมาในความสัมพันธ์ก็เหมือนแบบคนที่มีคอนฟ lict ในเรื่องของนิสัยกันอย่างที่ปัดบอกไปเมื่อกี้ค่ะอาจจะเป็นผลทำให้คุณมีประเด็นมีปัญหาในเรื่องของความรักนะคะแล้วก็ลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้ดูค่ะนะคะพยายามอยู่บนทางสายกลางนะคะจ้องตาสามวิกันบ่อยๆหน่อยนะแค่นี้ก็ละลายแล้วนะสำหรับชาวราศีสิงห์นะคะขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับวันนี้สำหรับใครสนใจ อีบุ๊ก add ไลน์ปัดโหราเก้าสิบเก้าได้ใครสนใจดูดวงเป็นการส่วนตัว add ไลน์ปัดโหราเก้าสิบเก้าได้และถ้าใครสนใจกดสนับสนุนช่องอาจารย์ปัดดูดวงไพ่ทาโร่ข้อขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่ง add ไลน์ปัดโหราเก้าสิบเก้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ